ผม เป็นเด็กที่เกิดจากครอบครัวเล็กๆ ยากจนมาก มีความฝันที่อยากจะทำกิจกรรม เกี่ยวกับ circus การเล่นไฟมาตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนชอบกีฬา จนมาวันหนึ่งเนี่ยมาเจอกับเพื่อนฝูง คนที่ทำกิจกรรมมีความคิดแนวคิดเหมือนกันจึง มาร่วมกันคิดและสร้างตั้ง Paradise ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ทุกคนมีความคิดมีความฝัน ถ้าเกิดลงมือทำและตั้งใจอย่างมุ่งมั่นก็จะเกิดเป็นความจริงเหมือนที่เราทำขึ้นมาในตอนนี้ ทุกคนทำได้หมดครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือเก่ง ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยอะไรมากมาย เพราะฉะนั้น เราสอนให้ ทั้ง เด็กทั้งคนแก่ทำได้หมด ไม่มีแบ่งวัยไม่มีแบ่งชนชั้นวรรณะครับผม Paradise เกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของคนกลุ่มเล็กๆ ใน คนที่มีความชอบเหมือนกัน มีความคิด และชอบทำในกิจกรรมเดียวกัน ก็เลยเกิด กิจกรรม นี้ขึ้นมา เกิดครอบครัวนี้ขึ้นมา เกิดจาก ครอบครัวเล็กๆ กลุ่มเล็กๆ จนตอนนี้ครอบครัวเรา น่าจะเกิน1,000 คน เราตั้งใจจะทำจะโชว์ผลงาน ออกมา ในการที่คนเราฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อ เป้าหมายหนึ่ง แล้ว แสดงออกมาต่อสาธารณชน แล้ว เราต้องการจะทำ เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนเกี่ยวกับเด็กๆหลายๆอย่างในอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ความตั้งใจต้องใช้ความฝึกฝน นี่คือสิ่งที่ Paradise เราอยากจะโชว์ และก็ เราได้ทำกิจกรรมที่มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์หลายอย่าง เช่นที่ตลาดวันเสาร์ กิจกรรม วันครอบครัว และกิจกรรมสอนเด็ก เล่น ไฟ สอนเด็กเรียนภาษาอังกฤษนี่คือสิ่งที่เราทำ เราตั้งใจจะทำให้ชุมชนกับ Paradise ไปได้ด้วยกัน จากการทำ ลานปาร์ตี้หรือว่าปาร์ตี้แลนด์ ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องเสียง ให้กับชุมชน และเราจะต้องการทำเป็นโปรเจกต์ตัวอย่างให้กับชุมชน เพราะว่าปายยังไม่มีโซนนิ่ง เราจะทำจุดใดจุดหนึ่งที่สามารถใช้เสียงในการทำกิจกรรมได้ แล้วไม่รบกวนชาวบ้าน จะทำให้ นักท่องเที่ยวกับชุมชนอยู่ได้ด้วยกันโดยไม่มีปัญหา นี่คือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วอนาคต ทางการอาจจะเห็นว่า โปรเจกต์นี้สำคัญและอาจจะจัดเป็นโซนนิ่งให้กับชุมชนปายก็ได้ ที่เราต้องการที่จะได้รับบริจาคจากผู้ที่เอ็นดูสงสารหรือผู้ที่มีเจตนารมณ์เดียวกับเรา เนื่องจากโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ เกิดเรารวมตัวกันในเป็นกลุ่มที่จำนวนมาก ต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยอยากเชิญชวน อยากจะขอรับบริจาคจากผู้ที่เอ็นดูสงสาร หรือผู้ที่ มีเจตนารมณ์เดียวกับเรา ช่วยเราต้องการ มือที่จะมาช่วย หรือว่าเราต้องการ เงินทุนเล็กๆน้อยๆ คนละนิดละหน่อย มารวมกันก็จะเยอะขึ้น เพราะว่า เหตุผลที่มาขอรับบริจาค เพราะว่า เราประสบปัญหาจากโควิด เราสูญเสียทางธุรกิจ เกือบหมดไปประมาณ 10 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเริ่มใหม่ด้วยเงินที่จำนวนน้อยนิดมากเลยครับ